มาอีกใบหนึ่งใบที่33ก็ถือว่า ดี
ดูทุกคนดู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  ลมเย็นมากเลยทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน ดีนะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้CHONLADA Channel พาไป minivlog กันจะไปกันที่ล้ง1991นะคะ เพื่อจะไปขอพรเรื่องงาน เรื่องหลัวเอาจริงๆโฟกัสเรื่องงานก่อนรีวิวในเพจของคาเฟ่ดูดวงนะคะเขาบอกว่าที่เนี่ยของงานปังเราก็เลย จะเดินทางไปคนเดียวที่ล้งนะคะตอนนี้เราอยู่ที่ไอคอนสยามแล้ว ใกล้ถึงจุดหมายของเรา ซึ่งจริงๆแล้วหลังจากที่ลงรถไฟฟ้า มันก็มีมอไซค์วินแหละ แต่เรารู้สึกว่าแบบเราอยากเดิน ซึ่งตอนนี้หอบแล้วเห็นเขาว่า CMC เด็ดแล้วก็แม่นมากๆ เดี๋ยวจะมาดูกันว่ามันจะขนาดไหนนะคะทุกคนตามไปกันเลยค่ะ รถไม่ติดนะคะ วันนี้วันที่2แต่ว่าร้านปิดเยอะมาก
ความ CHONLADA นะคะ ไปไหนมาไหนคนเดียว ไม่เคยไม่หลง เดี๋ยวเราต้องข้ามสะพานลอยไปฝั่งโน้นนะคะ เรามาผิดแล้วเราก็จะ เรียกรถไปเลยค่ะไหนละถึงแล้วนะคะลง1991ไปเลยค่ะรถตามหลังเรา
นั่นเห็นหลังคาจริงๆไหมทุกคน ตรงนั้น ราวๆนี้แหละ ก็จะดูจีนไปหมดนะคะ เข้ามาก็จะมาพบจุดลงทะเบียนตรงนี้ก่อนนะคะ รับผิดชอบต่อสังคมกัน เข้ามาข้างในลงแล้วนะคะ ทุกคนก็บรรยากาศ ดีมาก ก็บรรยากาศจะประมาณนี้เนาะแดดร้อนแต่ว่า ลมเย็นคนก็ไม่เยอะมากประมาณนึงลมเย็นมากเธอดูผมฉัน มีของกินเล็กน้อยแล้วก็อารมณ์เหมือนแบบจะมีเป็น feel พิพิธภัณฑ์หรือเปล่าแบบนี้ทุกคนก็จะมีคน ขึ้นไปข้างบนได้นะคะ เดี๋ยวเราจะกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้กันก่อนเนาะอันนี้ก็คือสวยอะสวยมากประทับใจเวอร์คิดว่าจินตนาการตอนแรกคือจะเป็นศาลเจ้าธรรมดาธรรมดาแบบให้เราไปไหว้เนาะแต่นี่คือแบบจริงจังเหมือนแบบ เหมือนเขาเซตเมืองเมืองหนึ่งเลยอะทุกคนแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กันก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปที่เขาให้ขึ้นไปอะ ไม่รู้อะไรอยากขึ้นไปดู นี้ธูปชุดหนึ่งนะคะราคา50 บาทมาซื้อกับเจ้าหน้าที่ตรงนี้ เขาก็จะแนะนำว่าให้ เริ่มต้นอะไรยังไงเราก็ทำตามเขาเนอะจริงๆมันไม่ยากชุด50 บาท ไว้ตรงนี้ก่อนหันหน้าไปทางนู้นแล้วก็ค่อยไว้ตรงนู้นหันหน้าไปทางนี้งงไปงั้นเดี๋ยวไปพร้อมกัน แล้วเราก็มาซื้อแผ่นไม้กับผ้าแดงเพื่อที่จะไปเขียนขอพรและแปะตรงนู้นกันนะคะ ไม้ 49 บาท ผ้าแดง 40 บาทค่ะ
นี่เราก็เขียนแผ่นไม้ ยันมงคลนี้เรียบร้อยก็เราจะไปแขวนตรงผูกแขวนตรงนี้กันเนาะ
แผ่นไม้ที่เขามาเขียนกันก็ไม่ได้ลบเอาไปไว้ไหนนะ เขาก็มาแขวนห้อยๆข้างบนเนี้ยสวยดีอะ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศชั้น2น่าจะเป็นอารมณ์แบบมิวเซียมเล็กๆเกี่ยวกับจีนๆ
ถ่ายรูปสวยนะคะแน่นอนชัวร์ดูทุกคนดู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  ดูดิ ดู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  ไปลุย
อันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ มันจีนๆมันก็คือจะเป็น ห้องโล่งๆอย่างเงี้ยไม่มีอะไรแต่ว่าบรรยากาศคือมันจะถ่ายรูปสวยมันเป็นลมแบบเก่าๆจีนๆแล้วก็พื้นไม้นี่เราบอกเลยว่า ขัดมันวับมากนะคะ เดี๋ยวก็คือมันเดินวนได้หมดเดี๋ยวจะเดินวนให้หมดเลย อันนี้สวยทุกคนมาดูกัน เป็นเหมือนแท่น สวยอ่ะ ไม่บอกอายุนะคะว่าเก่าแก่แค่ไหน อันนี้ก็จะเป็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ตรงนู้นนนนนตรงนี้ คือแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ตอนนี้เราก็มาพักกันที่ร้านอาม่าคาเฟ่นะคะ สั่งโกโก้1แก้ว ใช้แก้วกระดาษลดโลกร้อนด้วยนะคะ สรุปวันนี้นะคะ ที่ล้ง1919 ประทับใจมาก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 เป็นการทำบุญเปิดปีใหม่ที่ดีสำหรับตัวข้าพเจ้านะคะ CHONLADA Channel เพราะว่าปีนี้ชงแบบชง 100% เลย แล้วก็ เรื่องเซมซีจะมารีวิวก่อน เรื่องเซมซีที่เขาล่ำลือกันว่าแม่นนะคะ เราจับมาทั้งหมด2ใบ เพราะว่าใบแรกเหมือนกับว่าตื่นเต้นขอแบบไม่ชัดเจนอะแล้วพอได้มามันก็ถามว่าดีไหมดี แต่ว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องที่เราขอ เราก็เลยขออีกรอบนึงว่าโอเครอบนี้หนูจะขอเรื่องงานเรื่องเงินโดยเฉพาะเลยขอให้เซมซีออกมาทำนายสิ่งที่จะแบบเป็นกำลังใจเป็นแสงสว่างนำทางให้เราทำงานแบบประสบความสำเร็จคือได้ยอดตามที่เราตั้งไว้แล้วก็ได้มาอีกใบนึงใบที่33ก็ถือว่า ดีก็เก็บไว้ทั้ง2ใบเลยนะคะ รอบหน้าถ้าเกิดจะมาอีกก็สัญญาว่าจะพาเพื่อนมาเพื่อว่าที่จะมาถ่ายรูปเพราะว่าที่เนี้ยมุมถ่ายรูปสวยๆเยอะมากแต่ว่าเรามาคนเดียวไงเอาไว้พบกันใหม่ในการมา vlog เล็กๆปี 2021 กันใหม่ปีวัวในทริปจะไปไม่รู้จะพาไปไหนเนาะแล้วเจอกันรอบหน้าค่ะ บ๊ายบาย
สถานที่ถ่ายรูปสวยๆเยอะมากทุกคน ถ้ามาอย่ามาคนเดียวค่ะ พาคนถ่ายรูปมาด้วยนะคะ บ๊ายบายกลับแล้ว แล้วเจอกันใหม่ค่ะ